สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผม Tao Lifestyle Fishing วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการผูกสายช็อคลีด Foullocabon นะครับผม อีกหนึ่งวิธีนะครับผม เพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้าๆน้องๆทุกท่านนะครับ ลองไปทำดูนะครับผม วันนี้ผมจะใช้สาย PE 65 ปอนด์นะทุกคน PE 65 ปอนด์สายช็อคลีดที่ผมใช้ 80 ปอนด์นะครับผม จะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผม ทุกขั้นตอนเลยนะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับนำปลายสายมาไขว้กันแบบนี้นะครับ ดึงปลายสาย PE ออกยาวประมาณ 1 ฟุตนะทุกคน เพราะว่าเราต้องพันรอบหลายรอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเอาสาย PE มาพันกับสายช็อคลีดนะครับผม ประมาณ 20 รอบนะทุกคน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20
ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ทุกคน หลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็จะทำการพันกลับมานะครับผม 20 รอบเหมือนกันนะครับผม 1 นะทุกคน 2
3นะทุกคน 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20
ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ทุกคน 20 รอบนะ ไปกลับ ไป 20 กลับ 20 นะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะทำการล็อกตรงกลางนะครับ ล็อกไว้ประมาณ 1 รอบก่อน ล็อกตรงกลางแบบนี้ทุกคน แล้วก็ดึงให้แน่นนะ แล้วนำน้ำนะครับผมหาน้ำมาชุบๆหน่อย เพื่อจะให้ปมมันรูดเข้าหากันง่ายๆนะครับ น้ำชุบๆค่อยๆดึงนะครับผมจังหวะนี้นะ ปมมันก็จะรูด เข้าหากันแบบนี้ทุกคน เห็นไหมครับ ปมจะเริ่มรูดเข้าหากัน รัดตัวกันเริ่มรัดตัวกัน เห็นไหมครับทุกคน สาย PE มันก็จะเรียงตัวกัน เป็นปมเล็กๆสวยๆนะครับผม ดึงไปเรื่อยๆครับผมดึงแน่นๆนะ ดึงแน่นๆเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะล็อกตรงกลางเพิ่มอีก6รอบครับผมเป็น7รอบนะเพราะว่าเราทำครั้งแรกไป1รอบแล้วนะครับ2อันนี้คือรอบที่2ทุกคน2รอบนะ
3นะ 4รอบที่5ทุกคน 6
7รอบนะทุกคน แล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ7รอบแล้วก็ดึงให้แน่นเลย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ทุกคน หลังจากนั้นนะครับเราจะเก็บ ส่วนปลายรอบสุดท้ายนะทุกคน แบบนี้นะครับ มันกลับขึ้นมานะ สัก7รอบแล้วกัน ม้วนตรงข้างในนะครับม้วนตรงข้างในนะ1นะ 2 3 4 5 6 7รอบนะครับ จับส่วนปลายตรงนี้ไว้นะครับผม แล้วก็พันกลับไปนะครับ7รอบเหมือนกันนะครับผม1นะ 2 3 4 5 6 7รอบนะทุกคน ถ้าพัน8ก็หมุนกลับไป8รอบถ้าพัน9ก็หมุนกลับไป9รอบนะทุกคน แล้วก็ดึงส่วนปลายตรงนี้นะครับดึงให้มันปมรูดเข้าหากันทุกคน อย่าเพิ่งดึงทีเดียวนะคนก็ค่อย ขี้กลับมาก่อน แล้วเอาน้ำ แตะๆหน่อย แล้วก็ดึง ถ้าคิดว่าปมมันใหญ่อย่าเพิ่งดึงทีเดียว ให้ลูดกลับคืนมาก่อน ลูดกลับคืนมา ใจเย็นๆครับค่อยๆทำไปนะ เดี๋ยวแล้วก็ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นเลยแล้วก็ดึง สายช็อคลีดกับสาย PE นะครับผม ดึงให้แน่นๆเลย โอเค คน เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ทุกคน แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงครับ ตัดปัญหาเรื่องปมรูดไปได้แล้วครับ วิธีนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองทดสอบวิธีที่ผมผูก กับปลายคันตกหมึกนะครับผม ซึ่งรูไก่ค่อนข้างเล็ก กว่าคันตกปลาธรรมดาทุกคน นี่นะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดทุกคนไม่มีสะดุดไกลด้วยนะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริง ไม่มีรูดแน่นอนทุกคนวิธีนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้าๆน้องๆลองไปทำดูนะครับผม ง่ายๆเลย หากมีข้อสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริง FG Knot ตัดปัญหาปมรูดไปได้เลยครับผมวิธีนี้นะครับ